พรุหรือป่าพรุ คือบริเวณที่ลุ่มมีน้ำแช่ขังติดต่อกันเป็นเวลานาน มีการสะสมของเศษซากอินทรียวัตถุ ลักษณะของดินมีความหนาแน่นน้อย อุ้มน้ำสูง และมีการไหลเวียนของน้ำค่อนข้างต่ำหรือไม่ไหลเวียนเลย ส่งผลให้ดินและน้ำมีสีน้ำตาลคล้ายน้ำชา และมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ มักขาดธาตุอาหารหลัก ไม่เหมาะต่อการทำกสิกรรม การเกิดพรุและป่าพรุ เริ่มแรกบริเวณพรุเป็นพื้นที่น้ำเค็มมาก่อน เนื่องจากสันทรายที่ล้อมรอบที่ลุ่มต่ำยังปิดไม่สนิททำให้น้ำทะเลเข้ามาในพื้นที่ ต่อมาเมื่อสันทรายปิดสนิทแล้ว น้ำทะเลจึงเข้ามาไม่ได้ น้ำฝนและน้ำจืดไหลมาจากแผ่นดินทำให้ในพื้นที่กลายเป็นน้ำกร่อยและน้ำจืดในที่สุด หญ้าและพืชต่างๆ เจริญงอกงามขึ้น เปลี่ยนแปลงเป็นพุ่มไม้ขนาดเล็ก และไม้ยืนต้นต่างๆ จนแปรสภาพเป็นป่าพรุที่มีพืชหลากหลายชนิดขึ้นเบียดเสียดกันอย่างหนาแน่นในที่สุด ระบบนิเวศของป่าพรุ ป่าพรุเป็นป่าที่มีสภาพเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ หากมีการเปลี่ยนแปลงของชั้นดินอินทรีย์ และภาวะน้ำแช่ขังในป่าพรุ จะทำให้ระบบนิเวศของป่าพรุเสียไป คุณค่าและการใช้ประโยชน์ ป่าพรุเป็นพื้นที่ทำการประมง แหล่งกักเก็บน้ำฝน แหล่งน้ำใต้ดิน กรองตะกอน ความหลากหลายทางชีวภาพ กักเก็บคาร์บอน แนวกันชนพายุและอุทกภัย พรุในประเทศไทย พื้นที่ชุ่มน้ำประเภทพรุ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 273,000 กว่าไร่ คิดเป็น 0.08% ของพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทย พรุโต๊ะแดง พรุที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่ประมาณ 125,000 กว่าไร่ พรุควนเคร็ง พรุที่มีขนาดรองลงมา ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ประมาณ 86,000 กว่าไร่ พรุหนองจำรุง พรุที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง มีพื้นที่ประมาณ 3,000 กว่าไร่ ป่าพรุกับภาวะโลกร้อน ป่าพรุมีพื้นที่เพียง 3% ของพื้นที่โลกทั้งหมด แต่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ถึง 1,000 ล้านตัน และสามารถกักเก็บได้นานนับพันปี ซึ่งคาร์บอนเป็นต้นเหตุหนึ่งของก๊าซเรือนกระจก ปัจจุบันมีการเปลี่ยนพื้นที่พรุเป็นพื้นที่เพาะปลูกที่อยู่อาศัย ประกอบกับการใช้ทรัพยากรไม่ถูกวิธี ปัญหาการจัดการน้ำ ปัญหาโลกร้อน และอีกมากมาย นอกจากนั้นการขุดเอาซากอินทรียวัตถุที่ยังย่อยสลายไม่สมบูรณ์มาทำเชื้อเพลิง ปุ๋ย และอื่นๆ จะส่งผลให้พรุที่ทำหน้าที่กักเก็บคาร์บอนกลายเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างรวดเร็ว ส่วนสาเหตุของไฟป่าที่เกิดในป่าพรุ คือการสูบน้ำออกจากพื้นที่พรุเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ นับเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดไฟป่าในพื้นที่
As night falls, we head to a new hotspot close to Palangkaraya City. A group of volunteer firefighters are trying to put it out.
Okay, so we're entering into the area that you can see now is being burnt.
Ini namanya yang saya bilang crown fire.
Despite these efforts to put them out, it's estimated that this year's fires alone will produce the same amount of carbon emissions as the United Kingdom did for the whole of last year. Rebecca Henschke, BBC News, Central Kalimantan.
ไฟป่าเกิดขึ้นในป่าพรุควนเคร็งตำบลเครงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเนี่ยต้องระดมกันเข้าช่วยตัวเองนะครับด้วยการป้องกันเป็นแนวไฟเนี่ยไม่ให้ลุกเข้ามาในพื้นที่ทางการเกษตรนะครับอย่างเช่นสวนปาล์มแล้วก็สวนยางพารา ซึ่งอยู่ติดกับแนวป่าพรุครับ
เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่ป่าพรุมีซากพืชเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ประกอบกับมีความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานกว่า 4 เดือน
มันมีระบบการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกปาล์มน้ำมันเชิงเดี่ยวรอบๆพื้นที่ป่าพรุครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกปาล์มน้ำมันพวกนี้จะใช้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นน้ำในป่าพรุก็เลยลดลงอย่างรวดเร็วด้วย
เพราะฉะนั้น เราควรร่วมกันอนุรักษ์ ฟื้นฟูพื้นที่พรุ เพื่อลดปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้คงอยู่สืบทอดสู่รุ่นลูกหลานให้ยาวนานที่สุด ตราบที่เรายังมีลมหายใจ